โอเคก็สวัสดีครับ TCG grammy กันอีกแล้ว วันนี้ก็จะมา ทำอะไรทำอะไรทำอะไร วันนี้ก็จะมารีวิว figure Terraformars นั่นเอง แล้วก็ในวันนี้ก็จะมาเปิดสดๆเลยนะ เพิ่งส่งมาเลย แฟดเพิ่งมาส่งเลยก็จะ มาถ่ายคลิป unbox กันดีกว่ามา inbox อะไรล่ะ unbox เอ้า เดี๋ยวผมเจอคัตเตอร์แล้ว โอเค แกะกันเลย นี่ผมลองเปลี่ยนนะว่าแบบเป็นลองแบบเติมแฟลชเข้าไปดูว่า มันเป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ ก็ถ้า มันมองยากก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะที่ผมลองเปิดแฟลชเห็นไหม มันจะเป็นเงาเงาเนี่ย โอ เค ก็จะมาลองกันนะว่าเผื่อมันทำให้มันเห็นชัดขึ้นไง ก็ ลองดูสักคลิปหนึ่ง ถ้า work ก็จะได้เปิดแฟลชตลอดเลย ชึบ เฮ้ย ผมหานานแล้ว กว่าจะเจอ กว่าจะหาซื้อตามกลุ่มได้นะ หายากมาก เพราะว่าเรื่องนี้ไม่นิยมในไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ด้วยว่าที่แบบลายเส้นมันดูยากด้วยมั้งแล้วแบบคนไทยชอบดูลายเส้นอะไรที่มันง่ายๆใช่ไหม คนไทยชอบอะไรที่มันดูสบายตาแต่ผมชอบ แบบแนวเนี้ย ชอบแบบลายเส้นแนวดิบๆเถื่อนๆอ่ะ นี่ อยู่ใน bubble คนขายก็ถือว่า ห่อมาใช้ได้นะครับ ไม่ถือว่า บางไปหรือว่าหนาวไป จริงผมชอบให้ห่อหนานะ แต่ก็เข้าใจแหละว่ามันเปลือง bubble เขา มันเปลืองของ โอเค เปิดกันเลย เนี่ยมันแบบมันแสบตาไหม ถ้าแสบตาบอกได้นะ คลิปหน้าจะได้แบบไม่ใส่แฟลชเพิ่ม คลิปนานผมไม่ใช่เลยหรอก อ่ะผมว่าเดี๋ยวผมตัดไปดีกว่าเลย ไม่ตัดยาก เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ตัด bubble เสร็จแล้วกันนะ ชวับ โอเค ได้แล้วนี่ มันไม่เห็นนะ ผมคงต้องปิดแฟลชแล้วมั้งเนี่ย นี่ โอเคเดี๋ยวผมปิดแฟลชก่อน มันเห็นชัดไหมอ่ะ ตัวนี้มันเห็นชัดยากนี่ต้องเปิดแฟลชแล้วล่ะ นี่ มันก็คือตัวแมลงสาบนั่นเอง เป็นแมงสาบที่กลายพันธุ์แล้วได้ไปอยู่บนดาวอังคารนะ ไปอยู่บนดาวอังคารมันก็เลยแบบกลายพันธุ์ด้วยแบบสภาพอากาศอะไรต่างๆ มันจะกลายพันธุ์ แต่ในเรื่องนี้ก็แบบตีความไปได้อีกแบบนึงก็คือจะเป็นออกแนวคล้ายมนุษย์ตัวใหญ่บึกบึนอะไรประมาณนี้ ก็มาจากเรื่อง Terraformars Revenge Revenge ก็คือมาจากภาค 2 นะ ภาคแรกก็ Terraformars ปกติเอาภาค 2 ก็เติม Revenge เข้าไป ก็เป็นของแจมม่านะ ของค่ายนี้ก็ ผมก็อันนี้มันงานเก่านะ ผมก็ไม่เคยหยิบมารีวิวกัน มันสะท้อนแสงมากไหมโอเค ที่ด้านซ้ายนี่จะเป็นตัวแมงสาบ ส่วนตัวผมลืมวัด คือแบบมันสูงเลยในระดับหนึ่งเลยนะ เนี่ย กล่องมันใหญ่มากเทียบจากมือผม นี่กล่องก็จะสูงประมาณ 23 เซนนะ ประมาณ ไม่ใช่ประมาณ 20 ไม่ใช่ 23 เซน ประมาณ 20 20 22 23ดิ เออ 23 เซน เออ มันทัดมันไม่ค่อยชัดนี่ ก็จะมาพร้อมกระบองกับตัวฟิกนะ แล้วก็มีฐานข้างในโอเค อันนี้ก็ตะกี้ก็ดูแล้วเนอกด้านซ้ายเนี่ย ตัวแมงสาบ ถ้าดูในเมะนี่คือมันแบบมันหลอนอะดูในเมะมันหลอนมาก โอเค ดูด้านขวา ก็จะไม่มีเลยนะ ตัวอักษร ด้านบนก็โลโก้ Terraforma โอเค ด้านล่างไม่มีอะไรเนาะ โอเค เรามาเปิดกันเลยดีกว่า เอา คัตเตอร์หายไปไหน เจอแล้ว นี่เสียลายจริงๆ โอเค ชึบ คือแบบงานนี้แบบหาพร้อมกล่องสวยๆนี่หายากมากนะ โอเค เราก็ได้กันมาแล้ว ชึบ ลืมไม่ดูด้านหลัง นี่ ด้านหลังนี่เห็นไหมกระบองติดที่มือ โอเค เป็นของค่ายเซกานะ segaprice.com น่าจะจับฉลากมา ไม่ใช่จับฉลาก น่าจะคีบตู้มานะ ดูจาก คนขายน่าจะคีบตู้มา โอเค ออกมากันเลย ชึบ ก็จะมาพร้อมแบบเป็นติดกันอย่างนี้นะ ติดคู่กันอย่างเงี้ย ตัวใหญ่มากนะ สวยอะ สวยมาก โอเค เรามาแกะกันเลยดีกว่า นี่ก็ยังมีฐานติดมา โอ้ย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  โอเค ฐานก็จะเป็นนี่ เป็นชื่อเรื่องนะ Terraforma Revenge โอเค ก็จะ แกะฐานออกมา ก็จะเป็นฐานแนวหกเหลี่ยมนะ สกรีนชื่อ แล้วก็จะมาต่อที่ figure ไม่น่าใช้คัตเตอร์แล้วนะ น่าจะเก็บได้ปกติ อ๋อติด ชึบ แล้วก็ตรงนี้ชึบ ตรงไหนอีก ตรงนี้ชึบ ชึบ ตรงนี้ ชึบ โอเค ออกมาแล้ว ตัวแพ็กเกจดีมากนะ ผมถือว่าดีมาก สำหรับค่ายเซกา อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นงานจับฉลากหรือว่ามันเป็นงานอะไรนะ ไม่รู้เป็นงานกล่องปกติหรือเปล่า อันนี้ก็อาวุธกระบองก็จะเป็น detail อย่างเงี้ย เก็บงานมาได้ไม่ค่อยเนียบนะ ดูสิตรงเนี้ย ไม่โฟกัสเลย เนี่ยเห็นไหม เป็นเหลี่ยมๆ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย น่าจะเหมือนแบบเป็นพลาสติกสองอันมาประกบกันนะ โอเค ผมก็ไม่เคยเล่น figure ของค่ายนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวหนักมากนะ จากน้ำหนักนี่หนักมาก หนักเลยแหละ เคาะก็แน่นนะ เคาะแล้วแน่น เคาะแล้วแน่นแบบไม่โป่งอ่ะ เป็น fig เลยอ่ะ ไม่ใช่แบบ PVC พลาสติกนะ นี่มาดูที่หน้ามัน คือแบบ หน้าขยะแขยงมากเลยนะ เป็นแมงสาบ นี่ เอาแนวกล้ามเนื้อเห็นไหม ที่เป็นส่วนตัวลำตัวมันนะ หน้าอก แขน มีเชือกมัดตรงนี้นะ นี่กล้ามแน่นๆ ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ้ตรงหางมันนะตรงปีกมันนะใน อุ้ยตรงเนี้ย อุ้ย ตรงขน ดูหน้ามันชัดๆ เชิด น่ากลัว น่ากลัวจริงดูในแม่คือน่ากลัวมากเลย หน้าหลอนมากอะโอเค จะออกแนวสี น้ำตาลเข้มนะ แต่ว่าดูในกล้องน่าจะออกเป็นสีดำ เพราะกล้องผมกากไงเนี่ย เอาแฟลชออกอะมันก็น่าจะเป็นสีน้ำตาลอยู่นะ ดำเลยดีกว่า ต้องเอาแฟลชมา ไม่งั้นมองไม่เห็นเลย แม่งดำ เพราะว่ากล้องไม่ดีไง ก็จะเป็นออกแนวเดือยนะ เป็นเดือย นี่เป็นเท้า เป็นเท้า เป็นเดือยออกมา โอเค แล้วก็มาติดกันเลยดีกว่า ชุบ ติดแล้ว แล้วก็กระบองติดเข้าไป
Nope.
กระบองติดตรงไหนวะ จะดูหลังกล่องสิ อ๋อ กระบองติดมือนี้ ผมก็นึกว่ามืออีกมือหนึ่ง เอ้า มันติดยังไงอะ แป๊บนึงนะ <laughs> What เดี๋ยวสักครู่นะ โอเคก็ติดได้แล้วนี่จะเป็นอย่างนี้ สวยนะ หนักมากอ่ะ หนักเลยแหละ ดู detail โอเค ความสูงวัดจากฐานนะ วัดจาก ตัวเนี่ยตั้งแต่ตรงเนี้ยจนถึงตรง สูงประมาณ 20 เซนนะ ประมาณ 20-21 เซนประมาณนี้ ก็เช็คได้นะ ตัวนี้ผมได้มาในราคาประมาณ 400-500 นะ ถือว่าราคาดีมากอะปกติผมจะเจอแบบพันอัพเลย คือใน Shopee จะ1,000แต่ผมก็ไม่แน่พันกว่าบาทอะแต่ผมไม่แน่ใจไงว่ามันเป็นของแท้หรือของก๊อปก็เลยไม่ได้ซื้อมารีวิว แต่อันนี้เจอของแท้ก็เลย ราคาหวานเจี๊ยบมากเลยก็หยิบมา ก็เลยหยิบมารีวิวให้ทุกคนดูกัน ก็ เดี๋ยวไปดู insert กันดีกว่า นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ กล้ามเนื้อนี่จะเป็นแบบมัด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  แล้วก็มีไล่เฉดนะเนี่ยไล่มีไล่เฉด ของจริงสวยนะ เดี๋ยวในกล้องผมกากไง นี่ โอเค อ่ะขยับให้มาดูแนว ตรง สักหน่อย ก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับรีวิว figure Terraformars เลย Formas กับแมลงสาบของเรานั่นเอง ซึ่ง เท่หนักสวยงานดี อันนี้ผมให้9เต็ม10ไปเลยนะ ขาดไปนิดนึงที่กระบองอ่ะหักไปนิดนึงจริงๆ โอเค ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ผมแบบยอดวิวน้อยมากเลยแต่แบบ ผมก็อยากจะทำนะ ให้แบบทุกคนแบบเล่นการ์ดมาแบบยังไงอะแล้วทุกคนมันก็เล่นการ์ดทุกวันอยู่แล้วอะลองมาหาดูอะไรอย่างอื่นบ้าง ช่วงแบบแต่ก่อนผมมาลงในคลิปการ์ดนะแต่แบบถ้าลงบ่อยๆมันก็เบื่อไงมีแต่การ์ดอะ แต่ก็เข้าใจแหละช่วงนี้มีแต่คลิปเปิด fig <laughs> ผมก็โทษจริงๆโอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ